มีอะไรปิดบังเพน
ไม่มีอะไรจริงๆจริง
ถ้าคิดจะโกหกกันแบบเนี้ยก็ไม่ต้องมาคุยกันนะ ส่วนพี่เพลง ถ้าคิดว่าเพนเป็นแฟนเราจะเริ่มต้นด้วยการโกหกแบบเนี้ย เราคงไปต่อกันไม่ได้
เพนทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เพนให้ใครมาเดือดร้อนแทนเพนไม่ได้อีกแล้ว
ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไปช่วยเพชรเองแต่เพชรต้องอยู่ที่นี่
เพนจะกลับ
เพน เพนจะกลับไปแต่งงานไอ้พงศักดิ์หรือไง
อย่าดังเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ใช่ เพนจะแต่ง
พูดอะไรออกมา บ้าหรือเปล่า
ก็ถ้ามันจะแก้ปัญหาบ้าๆนี้ทั้งหมดได้อะเพนแต่งก็ได้
พี่ขอสั่งเลยนะ ว่าเพนต้องอยู่ที่นี่ ส่วนเรื่องเพชรเนี่ย พี่จัดการเอง
เพน เพน เชื่อพี่เพลงเถอะนะ
แต่เพนให้ใครมาเดือดร้อนแทนเพนไม่ได้อีกแล้ว
แล้วเพนคิดเหรอว่าเพนอะจะหยุดคนอย่างพี่เพลงได้ เพนฟังนะ ที่โน่นอะมีทั้งลุงสมชาย มีพี่บัวมีนายอินแล้วพี่เพลงก็กำลังไปช่วยอีกคนนึงยังไงก็ช่วยเพชรได้แน่นอน ถ้าเพนเป็นอะไรไปอีกคนนึงอะ มันจะไปกันใหญ่นะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น เชื่อพิน อย่าทำให้พี่เพลงกับพี่บัวต้องห่วงหน้าพะวงหลังเลยนะเพน
พี่ไปแล้วนะดูแลตัวเองด้วยอย่าไปไหน ไม่ต้องห่วงเรื่องเพชรพี่กับบัวจะช่วยเพชรให้ได้ รักเพนนะ
ขอโทษนะที่ทำตัวไม่น่ารัก พี่เพลงระวังตัวด้วยนะ รักนะคะ พี่เพลง
ให้เฮาสุขีมันเสมอมันฮักเดียว คือจังปั้นข้าวเหนียว กอดเกี่ยวไปสูดฝัน ให้เฮาเป็นคู่กรรมอยู่นำทุกปัญหาเติมแห้งใจย้ำลอยลาลุยฟ้าแบบบ่ยาน ให้เฮาเป็นคู่แก้วหักแล้วบ่มีไม่ตุ้มเอาหักมาต้อมไว้ห่มใจดอกให้กัน